เมื่อนุชอยากลองก็ลำบากหมาอย่างเรา แต่ไม่เป็นไร เพราะแบรนด์ UrbanMoof เป็นเซตระงับดับกลิ่นพอสั่งแล้วก็ไม่ได้สั่งชิ้นเดียว แต่สั่งยกเซตเลยทีนี้ มีทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกัน มาเริ่มที่ตัวแรกเลยสเปรย์ระงับกลิ่น สเปรย์ตัวนี้สามารถฉีดได้ทั้งที่นอนและสิ่งของของสัตว์เลี้ยง ของเขาดีจริงถึงกับต้องส่งเสียง เพราะว่าสารสกัดเขาเป็นจากธรรมชาติ เซตต่อไปโฟมอาบน้ำแห้ง ไม่ต้องโดนน้ำก็สดชื่นได้ ไม่ถึง ห้า นาทีตัวผมหอมแน่นอนบอกเลย บีบโฟมและถูให้เรียบร้อย เสร็จแล้วทาตัวผมได้เลย ง่ายแบบนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปทำตามนะ ตัวนี้หอมมากๆ ผมให้ผ่านไปเลยมนุษย์ ต่อไปมาลองสเปรย์บำรุงขนและผิวกัน เพียงแค่เปิดฝาแล้วก็เตรียมฉีดบริเวณที่เราต้องการบำรุงแบบนี้ ส่วนใหญ่ตอนนี้ผมต้องบำรุงเรื่องขนเนื่องจากผมขนยาว อ้าวง่วงนอนแล้ว ถึงเวลาใช้เซรั่มบำรุงอุ้งเท้า สามารถใช้ได้บริเวณอุ้งเท้า ข้างจมูก หรืออื่นๆที่เราต้องการบำรุงเพิ่ม ส่วนตัวผมขอตัวลาไปนอนก่อนนะครับ